สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Chinata กันอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Kritika Online นั่นเอง และในวันนี้ที่มาเล่นก็เราจะมาดูการอัปเดตใหม่นะ มันมีอะไรบ้าง เอ่อ อัปเดตประจำวันที่ เจ็ด กุมภานะ แต่เพิ่งมาเล่น ตอนนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ล่าช้ามากเลยนะ ต้องขออภัยด้วยนะ ภายในเกมนะ ก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ก็หน้าต่างที่เปลี่ยนไปนะ แล้วก็ระบบอะไรที่มันเข้ามาเนี่ย
저희 도와 줄 천용의 용사님을 찾습니다.
อะไรอะ บนอะไร อันนี้คือ อันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะ อ๋อ สาวน้อยเวทมนต์ป่ะเนี่ย
다음 에도 용사님의 활약을 기대하겠습니다.
แล้วก็พวกนี้นะที่มันมาใหม่นะ อีเวนต์นะ โอ้โห เปิดมานี่ก็เล่นเลยนะ ไม่ได้แบบทดสอบอะไรเลยอะ <laughs> แบบว่าไม่ได้ลอง skill หรืออะไรเลย skill ก็อัพใหม่นะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขารี เขารีอะไรใหม่หมดอะ <laughs> เกี่ยวกับเกมนี้นะ ก็มาดูกันเลย มีอีเวนต์ ก็อีเวนต์เยอะนะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง โอ้ มันก็ต้องเป็นวันวาเลนไทน์แล้วสิเนี่ย แน่นอน วาเลนไทน์แน่นอน โอเครับไป เออ quest quest เยอะเลยอะ quest เพียบเลยอะ เอาแล้วจะได้อะไรนะ นี่คืออะไรหรอ ชัยชนะ
뭔가 힘이 딸린다 싶은 분 한번 골라보세요.
โอ้ เออ มีอะไรอีกอะ นั่นประตูอะไรนะ อืม ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแฮะ ไม่รู้ว่าลืมหมดยัง ถ้าลืมแล้วก็กากมากเลย
골라서 바가지를 씌우더라고.
진 짜 열심히 준비한 이벤트예요.
เอ่อ quest
이 아렌드를 믿고 시작해보세요.
คือ คือเกมนี้มัน ถ้าเรารับ
다음 엔 더 멋진 이벤트로 뵐게요.
รับ quest พวก
바이바이. <laughs>
บ่นจัง <laughs> ถ้าเรารับ quest พวก quest รองอะไรเงี้ย เราจะไม่มีเวลาทำ quest หลักเลย
보 석은 사람을
ดังนั้นเราก็
않
รีบไปเล่นกันก่อน ก่อนที่มันจะสายเกินไป <laughs> ไม่มีคำว่าสายนะเกมนี้ เอ๊ะ ลงคนเดียว เล่นตอนเช้าแล้วไม่มีคนเลยอะ คนหายเลยอะ เออ quest มันให้เล่นอันไหน อ๋อ หรือว่ามันไม่ใช่ด่านเนี่ย เดี๋ยวดูสิ เปิด เปิดเกมแหลกเลย อืม มันเวลสูงๆกันทั้งนั้นเลย อ๋อ พี วี พี กันหมดเลยเหรอ เอ่อ ไม่แน่ใจแฮะ มันต้องมีบอกสิ ไม่น่าใช่เมืองเนี่ย ลองไปเมืองอื่นสิ ไม่ได้เล่นเกมแบบนี้นาน <laughs> ลืมเลย ไปจนภัยไปจนภัย ฉันกลับมาแล้ว อ๋อ quest ให้ไปคุยเหรอ แล้วก็ลืมไปเลยอ่ะ มันมีลูกศรบอกอยู่ ให้คุยกับไอ้ไหนอ่ะ ไปไหนต่อ โอเค ทำไมมันให้คุยไปเรื่อยๆเลยล่ะ ตอนนี้รู้สึกมีความงงและเออได้ไปกับเกม <coughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเกมไม่ดี แต่ งงกับ quest ใช่ไหม โอเค ส่วนมากก็ให้ไปคุยอะนะ แล้วก็เล่นดันก็มีบ้าง ทำไมต้องให้มาเล่นดันกับกากเนาะ แต่จะว่าไปมันก็ไม่กากหรอก อืม รู้สึกเหมือน quest มันจะเดิมๆบ่อยนะ ใช่ไหม อ่ะ สู้กับอีตาลุงเหมือนเดิม มันเคยสู้ไปแล้วนะ แล้วมากลับมาแก้แค้นลุงอีก เพราะว่าลุงอ่ะพาโลลี่เข้าห้องเลย <laughs> ไม่ใช่แล้ว เออเจอมากเลย ไอทหารหน้าโง่ นี่แน่ มาจัดการแกแล้วไง โดนเปล่าแน่ ตีโดนไหมเนี่ย ทำเตือนอะไรเนี่ย หุ่นยนต์กิ๊กกองนี่แน่ได้แซ่ อืมอืม อันนี้ไม่ต้องฟันแล้ว ไปกันเลยกันต่อ พุ่งได้ไม่ใช่เหรอ เออกดชิป อืม ตายไป ทำไมพวกเองมันตายง่ายจัง อืม ตายไป ตายง่ายอะนะ เออ วาร์ปได้เป็นไงนะฉันน่ะ ใช้วิถีแห่งเวท ก็เลยปราบพวกแกได้ยังง่ายได้นะ <laughs> วาร์ปได้ นินจาก็พุ่งไง นี่แน่ skill มันแรงดีนะ เอ้า แล้วโดนอะไรเนี่ย โอ้ยปล่อยฉันสิ <laughs> โดนโซลาบ ทหารหน้าโง่จริงเลย โดนแค่นี้ก็ตายแล้วอะ ลูกกระจอก เกมมันปรับให้ง่ายขึ้นปะเนี่ย จะบอกนะมันเหมือนกับเกมเก่าๆอะไรอย่างงี้ เกมของคนรุ่นใหม่ ที่มันไม่ใหม่อย่างที่คิดเลย มาเลย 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 อะไรเนี่ย โอ้โห ยิงเลเซอร์เด็ด เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อน เออแทง แทงทะลวงถึงลำไส้ใหญ่ และหัวใจ นี่แน่ หุ่นยนต์กระป๋องหน้าโง่ ตายไปซะเอง <laughs> ซ้ำเติมเลยหัวโหดเลย โอ้ โอ้ยลืมไปว่ามันมีระเบิด อะไร พวกเองยืนซื่อบื้ออะไรเนี่ยหน้าโง่จริงๆเลยอะนะ โอ้ อะไรอะ วิ่งมาทำไมอะ <laughs> ตายแล้ว อืม อ้าว <laughs> กดผิด ตัวเดียวไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายอะไรก็ได้หรอกนะ ตีมาแล้วก็ตายแล้วเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไอตี ไว้มันต้องการนะ โอเค เสร็จแล้วไปปราบบอสกัน วู้ฮู้ มันมาดูง่ายจัง อันดี ลุงแก ลุงอะทำความผิดอะไรไว้ฮะ รู้ไหม ลุงพาสาวขึ้นห้องอะนะ ลุงทำร้ายโรลี่ เอ้า ยังพูดไม่จบเลย ฉันจะต้องแก้แค้นให้ได้แต่ลุงแก มาเลย แน่จริงก็ตามมา ลุงมาเล่นกัน อะไรของลุงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน อืมอะไรลุงต้องการอะไรอ่ะ โห ตายแล้ว เอา ลุงยอมแพ้ให้กับหลานแล้วจ้า อะไรของลุงเนี่ย ทำไมลุงตายง่ายอย่างนี้ฮะ โอ้ ลุงแก่แล้วเข้าใจ โอ้ลุงมันแก่แล้วนะ แค่นี้ลุงก็ตาย โอ้ลุงมันอ่อนแอจริงเลย
그렇게 억울한 표정 짓지 마. 그냥 운이 없었던 거라고.
ทำไมรู้สึกว่าเล่นเกมอะไรมันก็ดูง่ายไปหมดเลย หรือว่าคิดไปเอง หรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะ ของกิ๊กก๊อก หรือเปล่า ไม่นะ ก็มีความรู้สึกเหมือนเป็นเกือบทุกเกมเลย <laughs> เขาทำให้มันง่ายเกินไปป่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน เราลองสู้บอสไหม เผื่อว่ามันจะนี้ <laughs> เผื่อว่าอะไร เผื่อว่าจะรอด หรือจะตาย เผื่อว่ามันจะ ง่ายขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ายากแล้วก็ไม่สมควรที่จะเล่นเกมนี้อีกต่อไป มาเลย โอ้โห เปิดมาก็ เจออีทหารหน้าโง่เลย สวัสดีแก เอา เป็นไรกันเหรอ อะไรอ่ะ ฉันแค่วิ่งไปทักทายเดี๋ยวพวกแกต้องถึงกับชักอาวุธเลยเหรอ มันเลยมันเลยรวมตัวกัน โอ้โห มันมีตัวปืนอ่ะ อย่างงี้จะจะสู้ยากอยู่ มาเลย อืม เออ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักแป๊บ เออกรงเล็บแห่งแมว ยิงเลย ยิงเลย อืมอืมอืม อะไรอะหมาป่า อีหมาหน้าโง่ skill ไม่เหมือนเดิมอะ เปิดกล้องมา แก มาสู้กันได้ดี มาทำลายหมา ตายซะ ไอหมาหน้าโง่ อืมอืมอืมอุ้ยอุ้ย ระเบิด เอ่อ อีกตัวนึงอะ อ๋อ มาซ่อนอะไรตรงนี้อะโอ้ โอ้ย โดนระเบิดตูมตามเลยจ้า มา จะถึงบอสแล้ว โอ้โหปังกาด อะไรเหรอ พวกแกจะไปออกรบที่ไหนเหรอ แค่มาสู้กับคนคนเดียวอะฉันก็ต้องเตรียมตัวขนาดนี้เลยหรือไงเหรอ ระเบิดใจ โอเคโดนระเบิดก็ อันนี้แล้วนะ แต่รู้สึกว่าเมื่อก่อนโดนเยอะกว่านี้ มีแน่เปิดตัวออกมา ได้เวลาปล่อยสัตว์เลี้ยง ตายซะไอ้พวกนางเงอ อือ แทงตาย ตี หุ่นกระป๋องนางเงอตายแหละ เมื่อก่อนเนี่ยปรับตัวนี้นานอยู่นะโอเคเราเตรียมตัวให้พร้อม จะเตรียมอะไรเนี่ยไม่มี skill buff อะไร กินยาเออ เออ ถ้ามันลดเยอะๆก็เราก็กินก็ได้ ตอนนี้บอสมันอยู่ไหนอะ ระแวงอยู่นะเสียวๆมาแล้วจ้าหุ่นยนต์ จับเวลาด้วยใครอะวัตีว้า ไม่มาถึงกระพุ้งเลยเหรอ เอาไม่โดนอีก เออลบลบลบโอ้ยโหโดนแค่เจ็ดเหรอ โหดร้ายมากเลยอะ เออหลบได้จ้ะ อืมแพงนะอ้าวอ้าวอ้าวเล่นอย่างนี้มันไม่มีดีแต่บอส อืออืออือสกิล skill ว่ะอะไรเนี่ย เออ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 เล่นแรงละเล่นแรงเล่นแรง อย่าตั้งหลักก่อนมามา พุ่งเนี่ย อืมคิดว่าจะโดนเหรอเจ๊ อะไรอะ เอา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 เฮ้ยอะไรอะของ ระเบิดพลังเนี่ย อืมอืม <laughs> มันมาแล้วจ้าอู้มาถึงก็ต่อยเลย เฮ้ยเมื่อกี้เกิด ของเก็บดิเอาเอาเอา ตามมาทำไมอ่ะหลบดิ มาแล้วรู้สึกสู้ง่ายขึ้นเลยอ่ะนะ อืมอืมอืม skill หลบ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  ไอรอนแมนหรือไงไอรอนแมนเหรอไอรอนแมนเหรอ หลบ เฮ้ยมันจะตายแล้วเนี่ยเนี่ยฮะ นี่บอสเหรอเนี่ย นี่บอสเหรอเนี่ย โอ้ โอ้ บอสหุ่นยนต์ผู้พ่ายแพ้ให้กับนักเตะเข่ง แห่งนินจา เอ๊ะมันตายง่ายจังอะ เมื่อก่อนนี่อีจำได้นะเมื่อก่อนปราบตัวนี้อย่างยากเลยแล้วมันตีเราโคตรแรง อะไรอะ ตายแล้ว โอ้ สุดยอดเลยครับบอสโคตรโหดเลย ไงเป็นไง
당신 제 법이네.
แล้วได้แรงอะไรอะ
덕분에 즐거웠 어.
ยังไม่ได้ดู
<laughs>
อ่าเขาไม่บอกแรงนะหรือว่ามันแรงเอสนะ ถ้าบอกแรงเอสก็ มันคือด่านที่ อันนี้มาก <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ๋อมันไม่บอกแรงนะ สุ่ม ของอะไรได้ของอะไรกี่กล่องไป อู้กล่องอะไรอะ เราไม่เปิดเราไม่เปิด กลับไปยังพอร์ทัล ปิดประตูไม่ติด quest หลักๆเราก็อยู่ในเมืองนี้นะเราไม่จำเป็นต้องไปเมืองไอ้นั้นก็ได้ <laughs> เมือง มันของมันไม่น้อยไปไหนอะ เมืองของคน เออมือใหม่อะไรงี้ อ่า quest มันให้เล่นด่านนี้เราซึ่งเรายังไม่ได้เล่นระดับ normal เลยแล้วระดับอื่นยังไม่ปลดล็อกนะ เราเล่นเลย ที่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้โห พวกเองนี่ยืนรอเลยเหรอ มาเลยมาเลยไอ้นี่มันจะปาระเบิดแน่เลย อ้า วิ่งมาน่ารักจังเลยอะ อะไรเนี่ยโอ้โหมันจะ <laughs> ล่อหมดเยอะเกินไปละ มาเลยแก พอล่อมาเสร็จแล้วก็เตรียม ฆ่าเลยนี่แน่อืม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 ตายไปซะ ไม่โดนอ่ะ นี่แน่ จ้าวะเจ้าเออ มามีตัวไหนอีก มาแล้ว จ้าวะเจ้า อ่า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 แทงดิ อือกด skill ไม่ติดเอาไม่ตายเหรอตายสิ อือมีซับเตอร์ด้วย เลยดีอย่างนี้เลย โหจัง อ่ะไปต่อ เอ่อ ที่จริง quest มันให้เล่นระดับยากนะ เออระดับ challenge อะไรเนี่ยเออที่มันเป็นสีฟ้าแต่ว่าเรายังไม่ได้เล่นระดับ normal เลยแล้วเพิ่งมาเล่นด่านนี้ โอ้มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มา เปิดเล่นด่านใหม่ อ่าว่าไงอะไรอ่ะเอ้ยโอ้โห มันโยนอะไรอ่ะ เอ้ยอย่าโดนโอ้ อ่าไอ้เนี่ยนะตัวโจรเหตุตายไปซะ นี่คืออะไรเนี่ยคริสตัลเต็มเลย สวัสดีพวกเอ็ง เอ็ง ตายง่าย อันนี้บอสรองอ่ะเอ้ยเอ้ย ทำร้ายกับ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนี้ได้ไงตายไปซะเองบังอาจมาก ตายไปซะ อันนี้ไปประตูไหนเนี่ย มีประตูลับแหละเราไปประตูลับแป๊บ เป็นไงเนาะ ว้าว อะไรเนี่ยโอ้อย่าอย่าเข้ามาอย่างนั้นน่ากลัว โอ้หุ่นยนต์นางโง่เต็มเลยครับ แล้วก็มีไอ้พวกลูกเออลูกกระจอก โห หน้าปราบทั้งนั้น อ้าว ไม่ทันได้ใช้ท่าสุดยอดตายแล้วเหรอ ยืนโง่อะไรเนี่ยเอ๊ะตายไปสิ เออ สมน้ำหนาจัง มีอะไรสำรวจไหมอ่ะ อันนี้ฟันได้ ไม่มีแหละ ถ้าเกิดมี quest ก็ มันก็คงให้มาที่ลับนี่แหละ ไม่งั้นเรามาเสียเวลาทำไมล่ะ อ่า <coughs> อ่าปราบบอสกันเลย อ๋ออ๋อเฮ้ย จะไปปราบบอส อืมอืมตีไปโดน ขอใช้ skill เทพๆหน่อยสิ ยืนตื้อบื้อด้วย เอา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  โอ้โดนรัวเลยอ่ะไอ้พวกนี้ โหดร้ายมากเลยอ่ะ หลบสิ หลบหลบ ไม่ดู skill เลยอ่ะไปหรอกบอกเลย ไม่ดู ไม่ดู skill เลย อะไรอ่ะพวกเอง เองทำอะไรนี่ เองต่อยใครเหรอ เองต่อยผีบ่ ต่อยผีมันทำอะไรไม่รู้อ่ะ มึงงงมาก โอ้เก็บกลาง อ่าไปเตยเลย ลุย ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเหงาอ่ะ <laughs> นี่คือเดียวตลอดเลย มาแล้วพวกเอ็ง พร้อมที่จะปราบแล้ว อืม ตายไปซะ อ่า กดไม่โดนอีก อ้าว วืดวืด อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อู้ระเบิด อาร์ พี จี อ่ะ อืม ตายไป อ่อนแอก็แพ้ไป อะไร เออ อะไร อ่าอ่า skill มัน cooldown นานอยู่นะ ก็เลยแบบใช้ skill ไม่ได้ไอ้ต้องปรับไอ้หุ่นยนต์นั่นนางงูก่อน ตายแหละ อ่าปราบพวกกี้เก่ากี้เก่า เออ ชอน เฮ้ยเลยเจ้วู้ เกลียดพวกแกจัง ลุยเลยทำไมทางมันยาวจังเลยอ่ะเป็นภูเขาเหรอ่ะเฮ้ยบอสไปทางนั้น แต่แต่ทางนี้ก็น่าสนอยู่นะ <laughs> ทางลับนี่นะ โอ้ หุ่นยนต์หน้าโง่สามตัว พร้อมที่จะบดขยี้พวกแกแล้ว ช่อวัดช่อวัดช่อตายซะ ระเบิดแน่เลย อ๋อไม่ระเบิด โอเคไม่มีอะไร มีแค่หุ่นหน้าโง่ไง หุ่นกระป๋องไร้ประโยชน์ สามตัวเอง เอ้ยเราลืมรับของใช่ไหม <laughs> จะต้องไปรับในเมืองอะ ลืมไง โอ้ บอส สตีนั่นไง เอ้ยอย่าอู้ อู้ตีแรงตีแรง อืมอืมอืม skill ปรับไหมก็ช่าง นี่ทำอะไรอ่ะ ทำเหมือนจะตายยังไงอย่างนั้นอ่ะ แกอย่าตามมา อู้ พลังสวรรค์ นี่แน่พลังสวรรค์อะไรของแกตายซะ โอ้โหสปินได้ดาว จงพ่ายแพ้ไปกับท่าสปินได้ดาวซะ ตายไปซะ <laughs> บอสเดินง่ายมากเลยนะ อ๋อไม่ได้เล่นนานนี่แรงตกไปเยอะเลย <laughs> ที่เล่นที่เล่นเมื่อก่อนได้ S นะ หรือเปล่า อ๋อ
당신 제법이네. 덕분에 즐거웠어.
<laughs> ต้องหัวเราะให้ได้อย่างเขา อู้ อะไรเนี่ย อ๋อ มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะตั้งแต่ที่เล่นเมื่อตอนแรกอะ <laughs> คือถ้า quest ตัวไหนเสร็จก็มันก็จะมาหาเลย เราไม่ต้องไปหามันเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะ ประหยัดเวลาดีแต่มันรู้สึก ไม่ค่อยชินอะแปลกๆโอเคกลับมือดีกว่า โอเคค่ะสำหรับเกม Kritika Online นั้นก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะแล้วไว้มาต่อกันใหม่ใน part หน้า เออสำหรับเกมนี้มันไม่มี part ดิ <laughs> เราไม่ได้เปิดซีรีส์เกมนี้คือเรามาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงนะฮะเรามาส่อง การอัปเดตใหม่ก็ มีเอ่อพวกนี้นะที่มันมาใหม่แล้วก็ไอเทมอะไรพวกนี้ด้วยแหละที่มันอัปเดตมาของแคสเนี่ยเอ้ยใช่ของแคสเราลืมดูเลย มีอะไรบ้างเนาะ เขาบอกว่ามันมาใหม่เยอะเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรมาใหม่บ้าง แล้วก็ตัวละครเราเนี่ยสุดเซ็กซี่เลย <laughs> เออของมาใหม่อ๋อ นี่คือทรงผมโอ้ นี่มันจากการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ยหน้าตา ชุด โอ้ <laughs> เมื่อกี้เป็นสีขาวคืออะไร โอ้นี่มันโอ้ราตรีชุดอินเดียปะเนี่ย สัตว์เลี้ยงมีอันนี้อาหารสัตว์เลี้ยงเราไม่เราไม่ได้จะกินใช่ไหม เอ่อของนู่นนี่นั่นเยอะแยะ <laughs> เราค่อยมาสำรวจทีหลังหรือว่ามันมีมานานแล้วแต่เราไม่เคยดู อ่าชุดตำตัวปะเนี่ย ประมาณนั้น <laughs> เอ่อ แล้วก็มีอีเวนต์อะไรพวกนั้นน่ะแต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องไป พี พี คนอื่นนะและส่วนไอ้ quest ของขวัญรู้สึกว่าน่าจะ เก็บ จากพวกดันใช่ไหม ไม่แน่ใจอ่ะเอ้ยได้แล้วสองอัน มันคือ วัตถุดิบไม่ quest เลยอ้าวไม่ใช่ อ๋อนี่เหรอ กิฟต์ช็อกโกแลตแต่มันเหมือนคุกกี้เลย <laughs> มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะเนี่ยหรือว่ามันเป็นช็อกโกแลตแต่เป็น white chocolate and strawberry ก็ประมาณนั้นนะก็มาดู การอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะ ถึงจะน้อยนิดแต่ก็มาเช็คตลอด <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะช่วงนี้ นั่นแหละ ก็ ประมาณนั้น แล้วก็ แต่ถ้ามีอัปเดตอะไรก็มาเล่นอีกนะ แล้วก็ส่วนการเก็บเวลก็ดูจากเวลแล้วก็ รู้เลยเลยไว้นะว่า ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่มันดูกากๆไปหน่อยนะ เวลน้อย skill ก็ ยังไม่ถึงขีดจำกัดสูงสุดนะ skill ขั้นเทพอ่ะ เออ ก็เลยดูแบบกากๆอ่ะ เออ ก็ ก็ขออภัยด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วย เพื่อที่จะได้มีคลิปใหม่ๆลง ทุกวันอาทิตย์และเสาร์มั้ง <laughs> บางทีก็ลงอาทิตย์บางทีก็ลงเสาร์นะ โอเคค่ะ แค่นี้แหละ เออ ลืมรับของเนี่ย ลืมรับของได้ไงอ่ะ โอเครับของก่อนจากกัน ของอยู่ใส่ไม่ได้ อู้ อะไรไม่รู้อ่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แต่